กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปาย สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel พี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิเข้ามาเบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยนี่เด้อจ้า มื้อนี้สาวน้อยสิมาพานั่งพาน้องสาวเนาะพาสาวเตี้ยไปซื้อโทรศัพท์พี่น้องเพิ่นอยากได้มาโดนแล้วล่ะ เนาะพี่น้องอันนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะเพิ่นก็
น้องเตี้ยย้ายให้ได้จากของขวัญ มื้อนี้สิมาซื้อโทรศัพท์ซื้อของขวัญให้ตัวเอง อยากได้ อยากได้มาหลายเดือนแล้ว
เนาะเอาเฮาไปเบิ่งกันเลยเขาหันโทรศัพท์เลยพี่น้อง
การออกเด้อคลิปข่อยฮะ
เอาตัวใดดีเอาตัวใดดีเอาตัวใดดี อยากได้ตัวใดเห็นหน้ากูนำ
บ่เอาบ่เอา
เอารุ่นนี้อะเนาะ
อืม
เมื่อกี้เอารุ่นนี้ เมื่อกี้เขาเตี่ยเอารุ่นนี้ ราคาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ซูมราคา นี่ราคา
นี่เพิ่นซื้อรุ่นนี้พี่น้องเพิ่นซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง
อันอย่างวะเนี่ย
เพิ่นอยากได้เนาะก็ปีใหม่แล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองพี่น้อง กำลังตอนนี้ก็กำลังเคลียร์อยู่
เดี๋ยวขอชื่อใหม่แล้วก็ขอวันเดือนปีเกิด
นี่ซื้อแล้วค่ะ
ภาษาอังกฤษก็ได้นะภาษาอังกฤษพอได้ไหม
เขียนภาษาลาวนี่อ่าน
โอ้ เอาภาษาอังกฤษก็ได้จำภาษาอังกฤษได้ไหมชื่อ
ชื่อมีนา
มีนา ใช่ปะมีนา
นี่พี่น้อง เงินที่ซื้อโทรศัพท์เท่าไรเตี้ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อของขวัญให้ตัวเองพี่น้อง
นี่เดี๋ยวดูจากอันนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวใส่จิตใส่รหัสให้เดี๋ยวถ้า
ดีใจบ่
ใจ
ดีใจหลายบ่ กับเงินนั้น
หลาย
เบิ่งการยิ้มเนี่ยคือสิดีใจหลายน่ะยิ้มจนแขวแห้งอะ
เก็บเก็บเก็บ
อืม แซ่บบ่เตี้ย
ค่ะ
เออแซ่บจนว่าบอก
สวัสดีพี่น้องสะพอนง่ายให้เลยจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้มาซื้อหยัง
โทรศัพท์ก็ให้เอื้อย
ดีใจหลายบ่
ดีใจหลายดีใจที่สุดเลย
เอ้ยซื้อมาเท่าใด
หมื่นหนึ่งพัน
ซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อหยัง
วีโว่ วี ยี่สิบ
ได้ของแถมหยังแหน่
มีอย่างนั้น มีกระเป๋า
ก็ว่าได้หลายเลย
ได้หลายอย่างเลย
มาเบิ่งดูจะได้ของแถมหยังแหน่
อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่น
แล้วก็ได้เมมสามสิบสองกิก
เนาะก็ต้องยกออก มีกระเป๋า
แล้วก็มีกระเป๋าเบิ่งดู ยกขึ้นมาดู จับกระเป๋าดู กระเป๋าหนังพี่น้อง เดี๋ยวพอดีแหละได้พายไปทะเล ปีใหม่นี่ กระเป๋าหนังในแบบนี้ ตอนนี้กำลังถ่าเพิ่นกำลังอ่า สมัคร Gmail ให้เนาะพี่น้อง
มันเป็น
หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีแต่เก้าเก้า ชีวิตเราต้องก้าวหน้าเห็นปะ เก้าเก้า เนาะ
แทน
สาวพรยายไฮกับสาวพรหัวยาง
คืออย่างมาก่อนเหรอ
เฮ้ยอย่าหลบ ไม่ได้เข้ากล้องเฮิงเลย ขยับ คิ้วคิ้วสบายดีพี่น้องแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เจ้ามายังนี่
ไปมาลิด
เจ้าบ่มีเวียกหวะ
บ่ถึงบังคับมา
เฮ้ยคนไม่ได้บังคับเจ้า
ไปจิเมื่ออะไรล่ะ
เมื่อเต้ล่ะเมื่อแม่ เนี่ยอันนี้ก็งาม อันนี้ราคาแต่ตัวนี้ หาเก้า เมื่อเราบอกแล้วแล้ววะ ไปเมื่อ ถ้าของแถมหลายเนาะ
หนึ่งค่ะ
เอาจับคู่กัน จับเฮียงกันสองไอ้น้อง
แป๊บนึง เดี๋ยว ขอโทษหน่อย
ดีใจดีใจพี่น้องดีใจหลายเยี่ยมจนแขวเหี่ย <laughs> ไปไปไปช้อปปิ้งกันต่อ นี่แถมกระเป๋าหนัง
ซี เอฟ ซี ยังที่แบบที่แถบอีโลปีปี
เอาเอาเข็มดิเอารถเข็นดิ
ปีแรกมันไปได้สี่บอนปีที่สอง
ไปใส่
แต่ถ้ามีปัญหานะไปศูนย์ ลงทุนปีที่ ซี เอฟ ซี ยังนะ
สิกลับแล้วพี่น้องได้โทรศัพท์แล้ว
ที่มันเสีย ได้ปีแรก ลดเงิน
มันอยากได้มาโดนเด้พี่น้อง ก็เลยปีใหม่ละให้เพิ่นซื้อซะ ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ได้มาหลายปีแล้วได้เก่าเราก็
โทรศัพท์เก่าได้ซะสิให้ไผ
ให้ตัวเองคือกัน
คือบ่สากให้เขาใช้
มันเขาใช้อะไรเอ่ยมันฉากง่าย แบตมันจะเสื่อมเลย ตูดมันหลวมตูดมันหลวม ตามลงเปลี่ยนตูดแล้วก็ไม่หายก็เจ้า ยังเสียดาย
ให้มึงมึงเอาบ่ ทำไม
มันจะไหนมันจะไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่อะ
มึงก็อยากซื้อเหรอ
เสียดายเงิน
เห็นไหม เห็นไหม
เสียดาย ไปเบิ่ง
ละพร ชื่อหยัง
บ้านเรื่องแต่แต่
กินกันแล่มปันเด็กหน่อยเนาะ
ราคาเดียวกันเลย
ไปย่างย่างเลยไปเบิ่งข่าวนะ อย่าไปกินกระแล่มปันเด็กหน่อยเลย สิย้อมผมอีกแล้วเหรอ
สีเนี่ย สีนี่กับสีนี้ค่ะ
กูไม่ชอบกูไม่มัก
นะสีนี้ สีน้ำตาลประกายทองอุ้ย
อันนี้มันไซส์ใหญ่กว่า
โทษนะคะโทษนะคะ
เนี่ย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 ต้องเอาสีเนี่ย
สีนี้
เออ ชอบปะล่ะ
น้ำตาลอ่อนประกายเหลือง มันตัวนี้
เนี่ยกูชอบอย่างเงี้ยกูอะ
โอ้กูไม่เอาแดงเกิน ชอบอันนี้
ชอบก็เอาดิแล้วแต่ตัวชอบ
สอง สามร้อย
หาซื้อข้าวแล้วก็สิเมียแล้ว มันอุ้มไว้เรียบร้อย โน่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราซื้อวันนั้นน่ะเนี่ยเอาเนี่ยสองถุงเร็วๆเตี้ยเนี่ย เอานั่นออกพรลำชัยชัยลิน
ไม่ถูกเลย
เนี่ยวันนี้วันนั้นเอาตัวนี้แหละหอม แล้วก็นิ่ม
อันนี้เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปไว้ที
ไม่ใช่เหรอสีมัน เออใช่ใช่ แต่มันอยู่เพิ่งก็มีไอที่มัน
ใช่ไหมวะซื้อวันนั้น ใช่เลยแหละไปเออใช่ใช่ย่าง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 ไปทางพุทธ อันนี้ ซื้อกับข้าวพี่น้องเลย ตัวละเท่าไหร่
ชิ้นละสิบบาท
ก็เอาดิ เอาห้าชิ้น เอาหกชิ้นก็ได้ ปลาทูพี่น้อง ซื้อปลาทู หกโต พอ ไป ไปจ่ายเงิน เฮ็ดเนี่ยเอาสักแปดเอาสองถุงเลย เบิ่งถุงงามๆหน่อย สองถุงไปเมื่อ ไปจ่ายเงินก่อน
ใช่เมื่อ
แล้วแต่มัก มักก็กินบ่มักก็กิน ไป ออกครับคุณ คุณก็ได้ พี่น้องแฟบลดราคาจากร้อย ร้อยห้าสิบเก้าพี่น้องเหลือเก้าเก้า จะซื้อไปห่อหนึ่ง
แรง
เออนั่นแหละนั่นแหละ จะคิดเงินแล้วก็สิกลับบ้านพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็มาหอบห้องเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไปซื้อโทรศัพท์ สาวมีหน้าสาวเตี่ยพี่น้อง ซื้อของขวัญให้ตัวเองพี่น้อง เอา
กลับหลัง
บริการครับ วียี่สิบ ดีใจหลายปะเตี่ย
ได้หลาย
อยากได้เรื่องบันได
หลายสองปีละ ตั้งแต่ปีซื้อเครื่องนี่
อ่ะเปิดเบิ้งหมดเลยเอาของแถมมาเบิ้งแล้วเบิ้งแถมยังไง อันนี้จักอีหยังพี่น้องของแถมกันเลยเขาว่าเครื่องดูดฝุ่นพี่น้อง แต่ก็จะใส่เป็นหรือบ่พี่น้องเอ้ย โอ้งามเด้อพี่น้อง งามงามหลายพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง
อันหนึ่ง
ชีวิตต้องก้าวหน้า ก็เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันละพี่น้อง อ๋ออันนี้มันสากขาวไหวเลยของผม งามหลายพี่น้องงามหลาย
หัวใหญ่บ่
งามหลายงามหลาย
กูใหญ่คือใจบ่
ใหญ่แล้วสมัยนี้ใหญ่หมดเลย
อันนี้เป็นเส้น
กระเป๋ามาเลย แล้วก็แถมกระเป๋าหนังพี่น้อง นี่ กระเป๋าหนังพายไปทะเลโอ้คักคักคักแรมเลย
โอ้ยเขาเก็บไว้
แล้วก็ซะหน่อยอยากได้แม่มเนาะก็เลยขอแม่มเขา <laughs> สามสิบสองกิก
เก็บไว้
เก็บแล้วแล้วดีใจหลายเนาะ
ไว้อย่างเสร็จ
ถ่ายรูปบังเนอะ ป้ากล้อง กล้องจะแม่น ขาว
อ๋อกี่ตัว
กล้องกี่ตัวพี่น้อง โอ้ยกล้องงามหลายพี่น้องงามหลาย
มันต้องเสือกระเป๋ามาเลย
สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการไรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สาวหน่อย เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยได้เห็นคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายแล้วอ่า ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย